วันนี้ Love at First Bike พามาลุยให้สมกับที่เป็น Mountain Bike ตอนนี้เสืออัน เสือเจ๊แต๋วเสือลุงออดนำหน้า อยู่ในแทร็กของ ถนน ลูกลัง นานๆทีที่เราจะเข้ามา ในถนนแบบนี้ เรากำลังพามาเลียบริมคลองมหาสวัสดิ์ หลังจากที่เราได้ดู แล้วก็ชิมข้าวตัง อร่อยอร่อยที่ทำกันสดๆเราเรียกว่าข้าวตังสดกันมาแล้วเราก็ มาปั่นใน ถนน ลูกลัง วันนี้ค่อนข้าง ร้อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง เสืออั๋นเป็นยังไงกันบ้างวันนี้
ร้อนค่ะ
ร้อนไหมครับ มาถึงเสือแต๋วว่าไงเจ๊
สบายสบาย
สบายทั้งปี
ปี
<laughs> ลุงออดวันนี้เป็นผู้นำทีม ตอนนี้ลุงออดกำลังจะรีบไปกินก๋วยเตี๋ยวเห็นเสือแต๋วบอก นี่เป็นเทรค สนุกสนาน
ระวังระวังคุณ